สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ 30 กันยายนนะคะสำหรับเมื่อคืนวันศุกร์นะคะราคาทองคำก็ปิดเพิ่มขึ้นได้ 12.62 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,335.71 เหรียญนะคะ ซึ่ง มีความเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,320 ถึง 1,344 ราคาทองคำปิดบวกได้นะคะ ก็เนื่องจากว่าสภาคองเกรสของสหรัฐยังไม่สามารถผ่านกฎหมายงบประมาณฉุกเฉิน แล้วก็กฎหมายขยายเพดานหนี้ได้นะคะ เนื่องจากทางพรรครีพับลิกันนะคะ ซึ่งครองเสียงข้างมากในสภาล่างหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ได้ ต้องการที่จะแปรญัตติ2มาตรานะคะ ก็คือมาตราเกี่ยวกับประกันสุขภาพหรือว่าโอบามาแคร์นะคะ อีกมาตราหนึ่งก็เป็นในเรื่องของภาษีเครื่องมือแพทย์นะคะ ซึ่ง ทั้งสองมาตรานี้นะคะ ทางวุฒิสภาเนี่ยก็ ไม่เห็นชอบด้วยนะคะ คือไม่อยากให้มีสองมาตรานี้นะคะ ในการผ่านกฎหมายครั้งนี้ ซึ่งทางวุฒิสภาก็จะมีการพิจารณากฎหมายที่สภาล่าง ผ่านขึ้นมานะคะ โดยจะพิจารณาในช่วง ประมาณเที่ยงคืนของคืนนี้นะคะ ซึ่ง ประมาณตีหนึ่งของคืนนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปตามคาดก็คือวุฒิสภาคว่ำบาตรกฎหมายนี้นะคะ แล้วก็กลับลงไปที่สภาล่างใหม่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำนะคะ แต่ถ้าหากว่าวุฒิสภาเกิด ผ่านกฎหมาย นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับร่วงลงมาได้แรงนะคะ เพราะว่าการขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยก็เป็นผลจากในเรื่องของความกังวลว่า ทางสภาคองเกรสจะไม่ผ่านกฎหมายนะคะ แล้วก็จะทำให้หน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยปิดทำการนะคะ ปิดทำการแล้วก็ อาจจะผิดนัดชำระหนี้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีข่าวเรื่อง Standard & Poor's อาจจะลดอันดับความน่าเชื่อถือหนี้สาธารณะของญี่ปุ่น ถ้าหากว่าญี่ปุ่นไม่สามารถลดการขาดดุลงบประมาณได้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ก็ออกมาก็ค่อนข้างดีนะคะ อย่างเช่นดัชนีราคาผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้นมา 0.2% นะคะ จากที่คาดการณ์ว่าบวก 0.1% รายจ่ายผู้บริโภคบวก 0.3% รายได้บวก 0.4 อันนี้ต่ำกว่าคาดนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค อยู่ที่ 77.5 นี้ต่ำกว่าคาด แล้วก็อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์นะคะ อยู่ที่ 3.3% ถ้าเราดูภาพกราฟของราคาทองคำนะคะ ตอนนี้ราคาทองคำก็ขึ้นมาชนแนวต้านบริเวณ 1,340 ถึง 1,345 แล้วยังไม่สามารถผ่านได้นะคะ ถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,360 ถึง 1,365 นะคะ โดยปัจจัยบวกก็คือการที่วุฒิสภาจะคว่ำบาตรนะคะกฎหมายงบประมาณ ในคืนนี้นะคะแต่ถ้าผ่านเมื่อไหร่นะคะก็จะเป็นปัจจัยลบแล้วก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมาแรงได้นะคะแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ 1,320 แล้วก็ 1,305 นะคะแนวต้าน 1,345 1,365 ซึ่งตอนนี้เราก็แนะนำให้ปิดลองทำกำไรถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นสู่แนวต้านนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงว่าถ้า สภาคองเกรสผ่านกฎหมายเมื่อไหร่จะถูกขายออกมาแรงได้ ก็ปิดลองทำกำไรก่อนนะคะแล้วก็รอดูว่า สภาวุฒิสภาจะคว่ำบาตรกฎหมายตามคาดหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าคว่ำบาตรก็ยังถ้าอ่อนตัวลงมาก็ยังเล่น trading ได้ในกรอบระหว่าง 1,320 ถึง 1,345 ถึง 1,350 นะคะแต่ถ้าผ่านเนี่ยก็ต้องเตรียมตัว short นะคะเพราะราคาอาจจะร่วงลงแรงได้แนวรับ 1,320 1,305 แล้วก็ 1,285 ส่วน silver นะคะ silver ก็ยังสามารถทรงตัวได้อยู่เหนือจุดต่ำสุดที่ระดับเดิมนะคะ 21.36 แต่ MACD ก็ยังให้สัญญาณเชิงลบอยู่แนวรับวันนี้มีที่ 21 แล้วก็ 19.7 นะคะแนวต้าน 22 แล้วก็ 22.5 ค่าเงินบาทนะคะอ่อนค่าลงอีกครั้งนะคะทดสอบแนวต้านเดิมที่ระดับ 31.4 ซึ่งหากผ่านไปได้นะคะก็จะมีเป้าหมายถัดไปที่ 31.6 สำหรับแนวรับวันนี้มีที่ 31.2 แล้วก็ 31.0 นะคะแนวต้านที่ 31.4 แล้วก็ 31.6 ส่วน ไอซ์เบรนนะคะราคาน้ำมันดิบเบรนก็ rebound ขึ้นมาได้แต่ก็ยังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็ยังเป็นขาลงอยู่ให้แนวรับบริเวณ 107.5 แล้วก็ 106 นะคะแนวต้านที่บริเวณ 109 แล้วก็ 110.2 ส่วน เส้น 50 นะคะเส้น 50 ก็อ่อนแรงลงทดสอบเส้น moving average แล้วก็เส้นแนวโน้มขาขึ้นนะคะก็ทำให้มีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะคะแต่ยังต้องระวังเนื่องจาก MACD อยู่ต่ำกว่าระดับสูงแล้วก็มีท่าทีว่าจะอ่อนตัวลงต่อนะคะ RSI ก็มีแนวโน้มอาจจะอ่อนตัวลงเข้าสู่เขต oversold ในระยะสั้น ก็วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 930 นะคะ แนวต้านก็ที่บริเวณ 960 แล้วก็ 975 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ